ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ หลายคนน่าจะเห็นข่าวแล้วนะครับว่าสภายุโรปเขาลงมติประณามไทยกรณีที่ส่งชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนกลับไปยังประเทศจีน พร้อมทั้งเรียกร้องให้ใช้เครื่องมือทางการค้า เอฟ ที เอ ครับ การเจรจาข้อตกลงทางการค้าเสรี ซึ่งจะทำให้เกิดประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจกับทั้งสองฝั่งก็คือทั้งฝั่งยุโรปและก็ไทยเนี่ยเอาไอ้เจ้า เอฟ ที เอ เนี่ยเป็นเครื่องมือกดดันประเทศไทยหลังจากนี้ในการปฏิรูปกฎหมายสำคัญสำคัญ และก็การปล่อยตัวหรือว่าการเนรเทศนักโทษด้วยครับ ดูเรื่องนี้ให้จบครับทุกคนและคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อย หลังจากที่ไทยเนี่ยส่งชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนกลับไปยังประเทศจีนใช่ไหมครับ ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ก็เจอการประณามจากหลายชาติโดยเฉพาะจากชาติตะวันตก และองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนต่างๆนะฮะ ล่าสุดครับ ในฝั่งของยุโรปเขามีการประชุมกันครับ โดยการประชุมรัฐสภาของยุโรปนะครับ มีมติประณามไทยที่ส่งตัวชาวอุยกูร์ สี่สิบ คน ที่มีการควบคุมตัวเอาไว้กลับไปยังจีนครับ โดยบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ มาดูคะแนนเสียงกันหน่อยครับ มีผู้เห็นชอบ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียง ไม่เห็นชอบ ห้าสิบเจ็ด เสียง งดออกเสียง หกสิบแปด เสียงครับ มติเห็นชอบนี่คือท่วมท้นเลยนะฮะ ในแถลงการเนี่ยนะครับ นอกจากมีการประณามเรื่องการเนรเทศผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์กลับไปยังจีนแล้ว เขายังเรียกร้องครับ สภายุโรปเนี่ยเรียกร้องให้ไทยหยุดการส่งตัวกลับไปยังประเทศที่อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงในการใช้ชีวิต นอกจากนี้นะครับ สมาชิกสภายุโรปเนี่ยก็แนะนำให้ใช้เครื่องมือทางการค้าครับ ในการกดดันไทย นั่นก็คือการเจรจาการค้าเสรีหรือว่า เอฟ ที เอ กดดันประเทศไทยเพื่อให้ไทยนั้นปฏิรูปกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ การปล่อยตัวนักโทษทางการเมือง ให้ระงับการเนรเทศชาวอุยกูร์ที่เหลือ รวมถึงให้สัตยาบันอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ยังไม่หมดครับ สมาชิกสภายุโรปเนี่ยยื่นข้อเรียกร้องให้รัฐบาลไทย เปิดทางให้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือว่าข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ สามารถเข้าถึงชาวอุยกูร์ที่เหลือทั้งหมด และสามารถเข้าถึงข้อมูลที่เปิดเผยเกี่ยวกับสถานะความเป็นอยู่ชีวิตของพวกเขาด้วยฮะ นี่คือข้อเรียกร้องที่ส่งมาถึงรัฐบาลไทย และยังส่งไปถึงรัฐบาลจีนด้วยครับ เรียกร้องรัฐบาลจีนให้เคารพสิทธิขั้นพื้นฐานเกี่ยวกับการส่งกลับชาวอุยกูร์ และให้คำมั่นสัญญาเรื่องความโปร่งใสเกี่ยวกับที่อยู่ของพวกเขา สามารถให้ข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเนี่ยเข้าถึงข้อมูล รวมไปถึงการปล่อยตัวผู้ถูกคุมขังครับ อันนี้เป็นข้อเรียกร้องไปยังรัฐบาลจีน ทุกคนครับ สิ่งที่น่ากังวลหลังจากที่มีมตินี้ออกมาคืออะไรครับ การใช้ เอฟ ที เอ หรือเครื่องมือทางการค้า เพื่อจะมากดดันประเทศไทยให้ทำตามสิ่งที่ทางฝั่งยุโรปต้องการ และมองว่าเป็นสิ่งที่ถูกที่ควรฮะ มาดูกันหน่อยครับว่า เอฟ ที เอ ไทยกับยุโรปเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไง และถ้าหากว่ายุโรปเขาใช้ เอฟ ที เอ มากดดันไทยจะส่งผลกับการส่งออกจากไทยไปยุโรปเนี่ยมากน้อยขนาดไหน รัฐมนตรีพาณิชย์ของประเทศไทยครับ นายพิชัยนริพพันธ์บอกว่าการพูดคุยเรื่อง เอฟ ที เอ ไทยกับ อี ยู เนี่ย ทำไปแล้ว สี่ รอบครับ สรุปผลการพูดคุยการเจรจาได้ สอง บท และเริ่มหารือเรื่องการเปิดตลาดสินค้าและบริการละ การพูดคุยในรอบที่ห้าเนี่ยฝั่ง อี ยู ก็คือฝั่งยุโรปเขาจะเป็นเจ้าภาพ จะคุยกันเมื่อไหร่ครับ ปลายเดือนมีนาเนี่ยครับ เชื่อมต่อกับต้นเดือนเมษา สามสิบเอ็ด มีนาถึง สี่ เมษายนนี้ครับ โดยไทยกับ อี ยู จะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดให้บรรลุผลการเจรจา เอฟ ที เอ ให้ได้ วางกรอบเอาไว้จะต้องเสร็จสิ้นภายในสิ้นปีนี้ช่วงคริสต์มาสฮะ ภายใน ยี่สิบห้า ธันวาคมปี หกแปด ก็คือคุยกันมา สี่ รอบละ คืบหน้าไปพอสมควร เดี๋ยวจะคุยรอบที่ ห้า ปลายเดือนมีนา ถึงต้นเดือนเมษา และภายในคริสต์มาสปีนี้จะต้องจบเรื่อง เอฟ ที เอ ให้ได้ ต้องปิดดีลให้ได้ แต่พอมาเกิดเรื่องนี้ขึ้น มติจากทางฝั่งสภายุโรปออกมาประณามไทยเรื่องชาวอุยกูร์ส่งกลับไปจีนแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะทำให้การพูดคุยนั้นสะดุดหยุดชะงัก หรือว่ายืดเวลาออกไปหรือเปล่านะฮะ มาดูข้อมูลการค้ากันหน่อยระหว่างไทยกับ อี ยู ครับ ทุกคนครับ อี ยู นั้นเป็นคู่ค้าอันดับที่สี่ของไทยนะครับ รองมาจากจีน สหรัฐ ญี่ปุ่น แล้วก็เป็น อี ยู ครับ มีมูลค่าการค้าการขายรวมเนี่ย สี่หมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินบาทประมาณ หนึ่งจุดห้าสี่ ล้านล้านบาทครับ คิดเป็น เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการค้ารวมของไทย กับของโลก ไทยส่งอะไรไปที่ อี ยู บ้าง สินค้าส่งออกสำคัญครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ อัญมณีและเครื่องประดับ เครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบ ผลิตภัณฑ์ยาง รถยนต์และชิ้นส่วนครับ ขณะที่ไทยเนี่ยนำเข้าสินค้าจาก อี ยู เนี่ยคิดเป็นตัวเลข หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินบาท หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ไทยนำเข้าอะไรบ้าง หลักๆที่นำเข้าจาก อี ยู นะครับก็จะเป็นเครื่องจักรกลและส่วนประกอบ พวกผลิตภัณฑ์เวชกรรมและเภสัชกรรม เครื่องบินและอุปกรณ์การบิน พวกเคมีภัณฑ์และเครื่องจักรไฟฟ้าครับ อันนี้เป็นสินค้านำเข้าจาก อี ยู นะฮะ มาถึงตอนนี้แล้วเรายังพอมีแนวทางในการแก้ไขสถานการณ์ยังไงได้บ้าง มีมุมมองจากนายพิสารมานวพัฒน์เป็นอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำสหภาพยุโรปนะครับบอกว่าเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย สิบแปด มีนาคมที่ไทยจะเดินทางไปดูความเป็นอยู่ชาวอุยกูร์ที่จีนเนี่ยแล้วก็จะมีนักข่าวตามไปด้วย การเดินทางในครั้งนี้ถ้าหากมีผู้แทนของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ และผู้ที่เกี่ยวข้องเดินทางไปด้วย เพื่อจะได้ให้เขาไปเห็นกับตาฟังกับหูว่าชาวอุยกูร์นั้นได้รับการดูแลเป็นอย่างดี อันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งในการสร้างความน่าเชื่อถือ ไม่ใช่แค่เพียงกับจีนเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไทยก็จะได้รับความน่าเชื่อถือไปด้วย และสามารถบอกกับหลายต่อหลายประเทศได้ครับ เป็นโอกาสที่จะแสดงให้ทั่วโลกได้เห็นว่าที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ไปทำให้เขาเกิดอันตรายต่อชีวิตแต่อย่างใดนะ และถ้าชื่อเสียงดีขึ้นก็จะได้รับประโยชน์มากขึ้นด้วย นี่ก็เป็นมุมมองและข้อเสนอแนะจากอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำสหภาพยุโรปนะครับ อย่างที่บอกนะ อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัวครับ เฮ้ย ไทยกับยุโรปไม่ใกล้ตัวเราหรอก อย่ามองข้ามนะครับ มันเกี่ยวพันถึงเรื่องการส่งออก มูลค่าสินค้า แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศด้วย คิดเห็นยังไงหรือมีข้อเสนอแนะยังไงลองแชร์ลองบอกกันได้ครับ และดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ